โอ้โห ดูคำถามนี้ เห็นแล้วปวดหัว ไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไง แต่เอาตามความคิดหมอละกันนะคะ ก็เพราะว่าผู้ชายไม่มีหน้าอกใหญ่ๆไง คนเราไม่มีอะไรเราก็จะแบบตื่นเต้นไง คิดว่าอย่างนั้นนะ ผู้ชายก็เลยชอบ แล้วก็หน้าอกก็อาจจะเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่แสดงความเป็นผู้หญิง ผู้ชายที่ชอบผู้หญิงก็อาจจะอยากจะได้ผู้หญิงที่หน้าอกใหญ่ๆ เพราะว่ายิ่งแสดงสัญลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงเยอะๆ ก็จะรู้สึกแบบดึงดูดมากกว่า แต่ว่าจริงๆหมอว่าขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเนาะ บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบใหญ่ก็ได้ แต่คนที่ชอบใหญ่ก็อาจจะมีหลายคน เพราะว่า
มันอึมกว่าครับ
มันอึมกว่า <laughs> อ้าวแล้วอย่างนี้ผู้หญิงที่เล็กทำไงเธอ เขาก็ต้องไปทำมาเหรอ
แต่เล็กเขาก็เซ็กซี่ได้นะหมอ
ใช่ มันก็ได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าเธอเล็กแล้วเธอไม่อยากทำใหญ่นะ เธอก็หาแฟนที่เขาชอบสิ่งที่เธอมีแล้วกัน ถ้าใครที่เขาไม่ชอบสิ่งที่เธอมีนะ เธอก็ไม่ต้องไปเอา ผู้หญิงอยู่คนเดียวได้จ้ะ สวยๆ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแคร์ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมาก ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยน